สวัสดีค่ะ อยู่กับน้อยแทรกเตอร์นะคะ พามาดูคูโบต้า เอ็ม เก้าแปดศูนย์แปด นะคะ ตอนนี้ก็มาตั้งหางให้อีกนะคะทุกคน พอดีมือใหม่นะคะ พี่แกเป็นมือใหม่แกก็เลยยังไม่เข้าใจในการตั้งหางนะคะ
ไม่ไม่แมนยูนอนๆน่ะได้
ก็จะเป็น ที่ที่เขาไถแล้วนะคะ หางเราก็จะตั้งไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้คือ แกว่า สาเหตุที่ต้องมาดูให้นะคะ คือแกบอกว่าไถแล้วขี้ไถมันไม่กลบกันนะคะ มันจะเป็นร่องเป็นร่องไว้นะคะทุกคน เดี๋ยวจะพาไปดูว่าเป็นร่องไงนะคะ นี่นะคะ มันจะเป็นร่องเป็นร่องนะคะ นี่ ตรงนี้ร่องหนึ่ง ตรงนี้ร่องหนึ่ง แล้วตรงนี้อีกร่องหนึ่งนะคะ มันก็จะเป็นร่องเหมือนเรายกร่องยกคูไว้นะคะทุกคน ไถมันไม่กลบกันนะคะทุกคน สาเหตุเกิดจาก แกตั้งหางนะคะ จิกด้านหลังมากเกินไปนะคะ แล้วก็ เอียงมาฝั่งซ้ายมากเกินไปนะคะ เราก็จะตั้งหาง คือ ขันแขนกลางออกนะคะทุกคน ให้มันราบลงกว่าเดิม แล้วก็ ขันแขนด้านซ้ายนะคะ
โทรหา
ให้มันยึดขึ้นอีกนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูนะคะ ตั้งเรียบร้อยนะคะ ขันแขนกลางออกแล้วก็ขันแขนซ้ายเข้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า จะดีขึ้นไหมนะคะ ดีขึ้นนะคะทุกคน อาจจะมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ถือว่าไถกลบได้ดีกว่าเดิมนะคะทุกคน เราก็จะปรับ เรื่อยๆนะคะ เพราะการไถแต่ละพื้นที่แต่ละดินนะคะ แต่ละแปลงมันไม่เหมือนกันนะคะทุกคน เราจะตั้งเดิมๆแบบเดิมไม่ได้นะคะ โอ้โห ฝุ่นเยอะค่ะ ช่วงนี้เป็นหน้าแล้งด้วยนะคะ ฝุ่นก็เยอะ มากพอสมควร โอเคเลยนะคะทุกคน นี่ค่ะ ไม่เป็นร่องแล้วนะคะ ก็จะไถกลบเข้าหากันได้ดีแล้วนะคะทุกคน นี่เดี๋ยวให้ดูนะคะ นี่จะไม่เป็นร่องเลย มันจะเป็นเนื้อเดียวไปเลยนะคะ ถือว่าโอเคแล้วนะคะทุกคน ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ